นี่เด้เห็ดละโงกคุ้มนี่
อยู่แมนอยู่
ฮะ
เห็นลงงูขาวเห็นบ่เขาเก็บเนาะ
แมน
เรากำปั่นอุ้ยบ่ใหญ่กับทางต่อบ่ใหญ่
ได้เก็บแล้วเนาะ
พอได้เก็บแล้วนะ
โอ้มือ
เบ้ย
พี่น้องเลย เอา
เอาท่านี้กันจ้ากำลังมื่นตาเลยนี่เขาว่ากำลังออกจากผาดสลายเนาะ
อืมกำลังออกจากผ้าอ้อม
โอ้
นี่ล่ะกำลัง อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและ เอฟ ซี พี่น้องชาวไทยในต่างแดน
มื้อนี้กะมาพอคนส่องป่ากับยายเกดในเสาร์วันที่สิบสามพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้า
อ่ะกับพ่อพี่พ่อน้องอยู่ไม้ป่าบ้านหนองเมกเด้อพี่น้องเศร้านี่
ปลาบนเด้อจ้า
อยู่ป่าบนบ้านหนองเมกส่วนป่าย่างหน้าบ่ลงไปดอกพี่น้อง ลงไปมื้อนั้นบ่มาเนาะ
แม่นจ้า
จนบ่มีคลิปให้พี่น้องรับชมพี่น้องมื้อนั้นหมานอยู่เพิ่นหมานบ่หลายเนาะ
แม่นจ้า
กับหมานเฮ็ดเพิ่งเขา อ่ะก็มาลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ก็สิเลาะป่าบนแถวป่าดอนตลาดแถวนี้ล่ะพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันว่าสิได้สิหมานบ่เปลี่ยนไม้จากป่าสังหอมพี่น้องป่าสังหอมมัน หลายอยู่เฮ็ดแต่เส้นทางการไปเมื่อยเนาะ
เมื่อกันฝนตกยังเสียเอาการอยู่จ้า
ฝนตก กับเป็นฝนตกน้ำล่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเติบอยู่ อ่ะรุ่นป่าน้องเมฆน้ำกันพี่น้องมานี่
ไปจ้า
รุ่น ไป ฮะช็อตแหลกแหกหมานพอกันฝ่าหลังฝนพี่น้องไม้ที่มากับป่าบันน้องเมฆพี่น้องมานี่ ช็อตแหลกแหกหมานยังเศร้าๆอยู่เด้อพี่น้อง พอเฮ็ดกอแดงเนาะ
แม่นจะที่หกโมงแล้วล่ะ
เออ ที่หกโมงแล้วล่ะพี่น้องอืม
แต่ว่าเพิ่นหังขึมเนาะ
คือเป็นบรรยากาศฝ่าหลังฝน แต่พอท่านสดใสดอกพี่น้องเมฆยังปกคลุมอยู่ฝุ่นดอกนึงยายเกดฝุ่นนั่นเด้
ใช่ โอ้
อ้าวเขี่ยวก่อน
พี่พี่เคี้ยมาเขาทาง
นะเป็นกอแดงพี่น้อง
ดอกดีขนาดเนาะ
บ่ค่อยได้มาเด้อพี่น้องป่าบ้านน้องเมฆ
แมน อู้ย
อุ้ยขาแม่
ขา
ฮะตุ่นน้ำกันพี่น้องส่วนมากก็สิไปแต่ป่าสังหอมป่าน้องเมฆนี่บ่ค่อยได้อยู่ปานใดพี่น้อง ส่วนมากถ้าอยู่ก็ลงป่าย่างหน้าเนาะ
แมนจ้ะ
ฮะตุ่นน้ำกันป่าบนละพี่น้องมื้อนี้เอาอีกบ่
โอ้ยสิ
เฮ็ดหยังกอแดง
โอ้แดงจ้ะ
กอแดงพี่น้อง
อุ้ยมาขาเด้
ขายาวดีเนาะ
ยาวดีฮะ
อ่ะพี่ดอกนึง
ใช่
นั่นเด้
โอ้ยเนาะ ยังก็แทะดีแท้
แต่ว่ามีห้อยแทะ
เออน้องแน่ มันแสบดีเลย
อืม เป็นสีหวานได้เฮ็ดกอ
ผมนี่ได้ฟรีเนาะ
อืมตัวนี้เฮ็ดหนาแหล่ดอกมักงามจังได้จึงอยู่ดอกเดียว
โอ้ยมึงเนี่ย
แม่นบ่
เห็ดผงข้าไล่นี่
เอาเพิ่งขาลาย
คอยเคี้ยวมันเห็นบ่นี่นี่
อืมเห็นแต่ขาเพิ่น
นี่จ้ะ ผีทางผีอีกดอกหนึ่งผงข้าไล่
ดอกเพอเวอร์เลยพี่น้อง
เอาเป็นเสือเนาะ
ปล่อยซะ อืมปล่อยเป็นเสือ
ยาย
เฮ็ดหยัง
โอ้โหเขา
จักจูม
เห็นจุ่มหนึ่งปกติหลายเลยนี่
เป็นปลาที่ถนัดเด้อพี่น้องปลาน้องเมฆ เพียงแต่ว่าเฮ็ดเพิ่นบ่ทันบูมปานใด ก็บ่แม่นว่าบ่เกิดพี่น้องเกิดอยู่แต่บ่หลาย จุ่มหนึง
ปกติสิสากหลากเด้อแถวนี้
แม่น ตัวนี้เป็นกอแดงจุ่มหนึงพี่น้องจุ่มยางงามเลย
โอ้ย ขาไม่เนาะ
ขายาวให้ยังวะ
เฮ็ดปีนี้ขายาวเด้อพี่น้อง
แบบว่าใบใหม่แห้งเพิ่นหลายนะเพิ่นหล่นทับถมกัน
แม่น
พอเฮ็ดหยังยายเกด
เฮ้ยเฮ็ดละโงกยักษ์
พอเฮ็ดละโงก
แม่น
โงกเหลืองบ่
ขาว
โอ้ สองดอก
แม่นจ้า
อ๋อทางนี้ก็พอคือกัน
โอ้ยไปเอาผมก้อนก็ได้
เมียพี่มาพี่
เดี๋ยวผมเฮ็ดดอก
เนี่ยมาเป็นสามเปิดไปสิหลายบ่จากพุ่นพี่น้อง
เหลืองโอ้ยคืองามแท้
ขาว จูมงามเลยพุ่น
อุ้ยงาม
เอาเด็ดแล้วพี่น้องมานี่เศร้านี่
อุ้ย
บรรยากาศฝ่าหลังฝนกับหมันอยู่ตัวละพี่น้องพุ่น
ไง
พุ่นสากลากอยู่บานี่
โอ้ยขอปากคนเด้อ
เอาเกี่ยวก่อน
แสดงหมู่เดียวกันบ่
อืมหมู่เดียวกันเพิ่นล่ามลงไปพุ่น
เนาะ
ขึ้นไปพุ่นก็มีบ่ปะนี่
เมียนเมียนสองสอง
เอาห่นเลยพี่น้องอุ้ยสองอีหลีตัวนั้น สองจุ่มหมักใหญ่เลยพี่น้องพุ่น
โอ้ย
เอาเด็ดแล้วเด็ดแล้วบานี่ เอาเขี้ยไว้มาพี่บานี่
เดี๋ยวให้ค่อยขอภาพก่อน
เพิ่นเกิดยายกันพี่น้อง
โอ้ยนี่สาม
สามบ่
สามคอยเคลียร์รถอันหนึ่งเฮ้
ความหมานมาแต่เสาเลยพี่น้องบานี่
ย ปาดพี่น้องเลย
อุ้ย เอาได้จับ
เอาพี่ก่อน
ได้จับละโงกยักน้ำเพิ่นแหละพี่น้อง
มองคอยได้ฟ้อนใส่ปีกายนี่นะ
พูน อืมพี่กายได้พรใส่เลย
แม่นถ้าไปเบิ้ง
เอาหลุดน้ำกันพี่น้อง
ว่าสิมีบ่
อยู่นี่สามยายเกดเห็นไว้อยู่พุ่นสองอยู่นี่อีกสองเนาะ
แม่นจ้ะ
ห้าหกเจ็ดเกือบสิบดอกพี่น้องอีกหมู่นึงพี่น้อง เพิ่นออกยายๆกันข้างๆกันนี่ล่ะ
แม่นหมู่เดียวกัน
หมู่เดียวกันอยู่นี่ก็สองดอกงามๆเลยพี่น้อง
นี่ดอกที่สาม
อืมดอกที่สามเพิ่นเกียร์ลมอันยังกัดขาแทะขาเพิ่น
<laughs> แม่น
เอาขอท้ายอยู่ตลอดพี่น้องปลาน้องเมฆบานนี่
อุ้ย โอ้ยขอทานแล้วเนาะ
เมื่อนั้นพักกันลงปลาย่างหน้าบ่มีเนาะ
บ่จ้ะ
ฮะอยู่ปลาบนเด้อพี่น้องมื้อนี้หมู่นี้ยายเกดเปิดไว้อีกสองดอกสองจุ่มพี่น้องเป็นละโงกขาวคือกันอยู่นี่จุ่มหนึ่งกับงะหนึ่งพี่น้อง
อืม
ละโงกขาว
อุ้ยบ่ได้กระโบกคนเลยช้างมัน เสือต่อเนาะ
อืม
มันมันถากไม่หลาย นี่พี่น้อง เฮ้ย
เอาไปเบิ่งไม้ตัวนั้นบัดนี้ไม้ที่ได้ฟอนใส่
แม่นจ้ะโอ้คอยสิเข้าได้บ่นี่นี่
อ้าวมันเป็นสิคืออยู่บ่เสานี่
เฮ็ดกอเฮ็ดกอสามดอก
เห็ดกอแดงบาดนี้พี่น้องเอาสามดอกพี่น้อง
อืม
เห็ดกอบาดนี้
โอ้ยงามแฮงจ้ะ
เอามาป่าน้องเมฆเปลี่ยนเห็ดเด้อพี่น้องบาดนี้ บดดินอาจสิบ่ปานใดได้เนาะ
แม่น
อ่ะมาลุ้นน้ำกันว่าสิมันเฮ็ดหยังหลักๆพี่น้อง แต่ที่แน่ๆตอนนี้เห็ดละโงกกับเห็ดกอเนาะ
จ้า
เอาไม้เคยได้ฝอนใส่พี่น้องกำลังขึ้น
จ้ากิน
กำลังเป็นจุ่ม กำลังเป็นจุ่มเป็นไข่กำลังขึ้นพี่น้อง มืออื่นมันสิบได้นี่
มีสีโอ้ยขัดฝนบ่ตกก็สิส่วนเจ้ามาไต่แล้วพ่อใหญ่เอ้ย
อืม
เหมือนหมู่ขึ้นนี่กัน
สามบนตัวนี่
สาม
สามไข่
สัญญาณแล้วเด้
อืมสัญญาณเนี่ย
ปีกายได้สองโลได้หมู่นี่
งูเดียวเต็มกระตาพี่น้องปีกายไม้นี่
แมน โอ้ยหักเพิ่น โอ้ยขนาดเลยเด้อจ้ะ นั่นนั่นนั่นพ่อใหญ่
นั่น
เคี้ยเคี้ยเคี้ย
โอ้ยเคลียร์เคลียร์
นี่
ไข่มันกำลังเป็นไข่ กำลังเป็นไข่พี่น้องไม่ติดไม่ติด
จอบ นี่สีรุ่น
เคลียร์ไปเคลียร์มากพออีกแล้วพี่น้อง
พออีกแล้วจ้า
ละโงกขาวกำลังเป็นไข่
อุ้ยเริ่มเริ่มเริ่ม
โอ้ถ้ามันยืนคือสีงามคักเนาะ
ขันยืนก็ตัวแรกเนาะ
อืม นั่นบัดสิมานแป๊บเดียวพี่น้องนะเครื่องกระตาละ ต้นเฮ็ดกอ
อืม
บานพี่น้อง เอาพี่น้องเมืองในเฮ็ดนาแหละ
สาวแหล่มองละดอก
อืม เกิดมองละดอกแต่ว่าดอกงามนั่น
แม่นจ้ะ
เฮ้ยบางทีละแต่ละดอก
สาวแหล่เด้อจ้า
เฮ็ดเพิ่งเบิ่งอยู่พี่น้อง มองเพิ่นเคยเกิดหลายสำเร็จนี่
แม่น
เฮ็ดหยังทั้งนั้น
เฮ็ดนาแหละ
นาแลบ่
แม่น
หลักร้อยเกิดจนในบานเนาะ
อืม <laughs>
ใครอยู่เป็นเฮ็ดนาแลเพิ่นแข็งดีพี่น้อง
แม่นก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นไปเหรอเด้อนี่
อืมก็เป็นเฮ็ดยางเงินโรยแล้วนิ่มแล้ว ยับเข้ามานี่มาเจอเฮ็ดก่อบาน ก็ถือว่าเพิ่นเกิดอยู่อู้ขา
นี่โอ้ยขา ตั้งผู
อืม บางทีละพี่น้องเฮ็ดนาแหลเกิดบ่เป็นหมู่แต่ว่าดอก ใหญ่คักเนาะ
แม่น
อีกดอกนึงนาแหล
นะเทละดอกก็บ่ว่าดอกงามเนาะ
ตัวนี้ละโงกบาน
เอานี่เด็ดจุ่ม
นั่นเดจูมเพิ่น
เดี๋ยวเคลียร์มึงอีก โอ้ยเนาะ จุ่มจังได้ก็ยังสิ <laughs> เอาไปไงไปทางไหนอีก
ป่าวันน้องเมฆแปลกเด้อพี่น้องเฮ็ดนาแลเกิด
<laughs>
แต่ว่าเกิดใหญ่ๆ
เกิดเกิดบ่จวดเนาะ
อืมเกิดประจวด ตอนนี้ย่างตามหมตามไม้เพิ่นเคยเกิดหลายแล้วพี่น้องอืมนางโงกดอกนึง
เอาให้มาแล้วก่อน
อืมนาแลก็พ่อนาแลบัดเอา เอาเลย เอาละโงกจูม
อู้นี่
<laughs> โอ้ยถ้าบ่เก็บเฮ็ดนาแลก็เลยสิบ่เห็นเพิ่น
โอ้ยเอาภาพนี่พ่อใหญ่
จูมยางงามพี่น้องเอ้ย
ถือออก
อันแมว อันแนวกัดเป็นเต็นสวบแล้วว่างั้น <laughs> ฝุ่นบานเพิ่นพี่น้องฝุ่น
ไปแนมเห็นบาน เห็นบ่นี่มันโลยเลย
อืมเพิ่นโลย แปลกได้ยังว่าเห็ดเพิ่นขึ้นล่าไปเลยก็มี
แม่น
เฮ็ดหยังทางนั้น
เฮ็ดนาเลย
อะไรอีกบ่เฮ้ยจุ่มยางงามพี่น้องพูนจุ่มนึง
นี่ นี่
พูน
ปุ้ยขาพี่น้อง
ใครอยู่ได้เห็นหนาแหลหนาแหลยังมีคนมักอยู่
แมน
แกงแสบเด้อพี่น้องเอาหนาแหลอีกพี่น้อง
<laughs>
เป็นครั้งแรกที่หาปลาบนบ้านหนองเม็กเนาะ
นี่จ้ะ <laughs> แมนจ้ะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยล่ะพี่น้อง ก็เป็นตาหมานอยู่นี่ก็สวยอยู่พี่น้องนาแหล โอ้ย
อุ้ยจัดประเด็ดอยู่จ้า
ผลิตในอุ้มตะโลกกพี่น้องมีแต่ดอกงามๆพุ่นพุ่น
นี่นะพี่น้องแมนบ่นี่เอานั่นอีก
แม่นแม่น
เอาตัวนี้กันจ้า
เอาจุ่มงามๆเลยพุ่น ตัวนั้นบานงะ
โอ้ยขา
พี่ดอกนึง
โอ้ยคืองามแท้
อืม อ๋อบ้านน้องเมกกับมันคือเก่าแล้วพี่น้อง
อ๋อ หมานแล้วเนาะคนหมานไหม
อืมแต่สิบ่มันเฮ็ดบดดินเด้อพี่น้องมื้อนี้
แมน
เพิ่นเกิดยายๆไปยังมีแต่ดอกงามๆ
แมน
อืมมาห่มนี่ถือว่าพอหลายอยู่เนาะ
แมนจ้ะสาวเลยสาวเลย
เฮ็ดนาแหล่ จัดว่าสวย
โอ้ยเลยไปตะกองสวยๆเลยยายเกด
เอาเอาไปมาสิเต็มกระตาหย่อนอยู่เด้อพี่น้องนี่ เฮ็ดนาแหล่พอที่ละดอกแต่ว่าแต่ละดอกนี่โอ้ย
อยู่นี่อยู่พุ่น
เอาลุย
หรือ
ไผสิคิดว่าเฮ็ดนาแหล่สิเกิด
แมน
เดายากพี่น้องเฮ็ดปีนี้
พี่ทางพี่อีก
ย่างพอกันจังว่าจังหูว่าเกิด พุ่นดอกหนึ่งเอาเลย
สวยอยู่จ้า
หนึ่งจิ้มแจ่วแสบคือกันล่ะพี่น้องเฮ็ดนาแหล่แกงกะหวานนี่เฮ็ดกอ
งามพอ
พาดอย่างสวยเลยพี่น้องพูด
นี่ ค่อยมักขา
อืม ขาอวบดีแฮงเนาะ
แมน
ปื๊ดเป็นแดงๆเลยบาดนี้ ว่ามันเพิ่นพอเฮ็ดละโงก เพิ่นเอิ้น เสียงหลงเลยพี่น้องเขามาฮอดเป็นเฮ็ดกอ ปื๊ด
เต็มเลย
เต็มโพนเลยพี่น้อง มันคือเกิดคากแต่เคยเก็บอยู่วันนี้นี่
เคยเก็บแล้วเนาะ
แม่นบ่
แมน
พี่แม่นเบิดเอาโลดพี่น้องพี่ เอ้ยเทิงเฮ็ดหลังซ้ำ
แมน
เฮ้ยโพนแห้งพี่น้องเอาลุยเยเกตบานี่มันสิเก็บบ่แล้วง่ายได้หลายแห้ง พี่น้องพูน มึงแน่มีแต่เห็ดพูน
มีแต่เห็ดจังหวะเทิงหลังโพนพุ่น
เอา พี่พี่น้อง
พูน
แม่นเบิดเอาโหลดเป็นเห็ดกอ
พูนทางโพนพุ่น
พูน พูน
<laughs>
พูนเด้อพี่น้องฟังโพ้นทั้งพูนกับแมนพูน
เฮ้ย แมนเห็ดพึ่งวึ่งอยู่พุ่น
พูนหลังโพ้นพูนกับแมนพูน เอาลุยบานี่
โอ้
อืมหัวเข่าข่อยทับคือวังหันแท่นกองให้พี่น้องเมือง โหดแห้ง้
เฮ ย
ที่ละพี่น้องเฮ็ดปีนี้ถ้าพอพอหมู่ใหญ่
กัน แมน
แต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิเกิดไปทั่วเนาะ
แมนจ้ะ
เกิดเป็นหมเป็นไม้ บางหม่องก็เคยเกิดบ่เกิดก็มีพี่น้องเดายากแห้งเฮ็ดปีนี้
เอาทางนั้นก็จะได้
เอาแต่ความหมานที่พาไปคือว่าล่ะ
แมนแต่ว่า
ความหมานพามาตำเอาแหละบาดนี้
ผ้ามาตำแล้วจ้าตัวนี้เอาได้บ่เนาะ
ตัวใดบ่ได้บ่เอาโรยแล้ว
บ่ได้เออ ไอ้เพิ่นเป็นเสือจ้ะ
อืม เอาไปทั้งปีพี่น้องปลาบเลย
เฮ้
โอ้ยโผดโพ่แห้งโพ่นนี่โพ่นเดียวเต็มแท่กระตาเนาะ
ย พี่ จ้า
บ่อยู่พี่น้องเต็มตาแท้โพ่นเดียวนี่
คันสิแนวนี้บ่อยู่
พูน
ข่อยว่าติเขามาเบิ่งเห็นละโงก
หมองเคยเก็บเพชรละโงก
แมน
พูน
เฮ้
อือ
ย
เอา ยาวขึ้นมาทั้งพี่
ได้เชื่อนี่กัน เห็นแต่ดอกหน่อยก็เอาเพิ่นในเด้อ
พี่เอ้ยคือคักแท้ นี่ก็เฮ็ดคือกัน
อุ้ยขาพ่อใหญ่เหลี่ยม
ขาอวบแห้งเนาะ
แมน
เอาฝ่อน้ำเพิ่นแหละพี่น้องบ้านี่ มาเอาพี่ก่อนบ่
เอา
นี่มุดเข้ามานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นพี่เด้อ
อือ อ้อมโพ่นไปผุนแม่นเบิดแล้วพี่น้องมีแต่เฮ็ด
แมน
มึงแน่พี่น้องพี่
<laughs> เฮ
มัน้คือเกิดคักเกิดแน่แท้เนาะบ้านี่
ย ไปเก็บน้ำเพิ่นแล้วตัวนี้บ่ได้เป็นเสื้อ
อืมตัวได้บ่ได้บ่เอา ตัวนี้ได้บ่ ถ้าพอเมื่อวานนี่สิได้เบิดเลยพี่น้อง
โอ้บ่ได้ แมนพี่
เอาสิได้มุดไปผุนเด้อบานี่เอาทางใดก่อน
ปาด เอ้ ย
โผดโพอีกแล้วเมื่อนี้
ว่าเขาบ่คือเราเขาจะได้เก็บน้ำเพิ่น
โพด เฮ็ดกอหมูใหญ่เนาะ
แมนพี่จ้ะ
เอา คนเคยหมานหมานคือเก่าละพี่น้องพอน้ำเพิ่นคือเก่าละพี่น้อง เฮ็ดกอหมูใหญ่ แปลกพี่น้องปีนี้
โอ้หน่อยแฮะ
เฮ็ดหยังคันพอกับหมูใหญ่แฮงเนาะตัวนี้โพ่นเดียวกันแต่ฟังทั้งโพ่นทั้งนี้เป็นเฮ็ดหลังซ้ำพี่น้องนี่
แม่นจ้ะ เป็นเฮ็ดลังต่ำจ้ะ
บ่แม่นเฮ็ดกอตัวนี้
โอ้ต่างเนาะ
อืม
จะค่อยอยากเกิดน้ำเพิ่นพี่จ้ะ
พี่ เมื่อความหมานหมานน้องเมฆมื้อนี้
อืม
สุดยอดคือเก่าบ่คิดว่าสิหมานปานนี้เด้อพี่น้อง
แดงใจบาย
โพ่นเกือบเต็มกระตา
ถือใจบ่จ้า
แดงใจวายเลยเนาะนี่ดอกหนึงนี่
จ้า
เกือบไปเลยตัวนี้
โอ้ย โอ้ก็ได้แล้วเนาะ
ดอกเพอเวอร์อยู่อืม
ได้จ้ะ
น่ะ บัดย่างตัดใส่ห่มเคยเก็บผัดบ่มีเนาะ
แม่น
บัดห่มนี่บ่เคยเก็บผัด้มีพี่น้องมึงแน่เพอเวอร์อยู่
โอ ย มาคักมาแน่แท้
เอ้ย
อุ้
แดงใจวาย
ย ถูกใจไหม
อ๋อตอนนี้เพิ่งเขาเนาะ
เพิ่งเขาค้าขนนี่เนาะ แม่นบ่
อืม อ่ะตัวนี้เป็นแดงหนาเนาะ
แม่นจ้ะ
มีบานหนึ่ง
ละโงกละโงกขาวจ้า
อู้เยือนได้นี่เยือนได้นี่
เดือนเดือน
จุ่มกำลังโผล่พี่น้อง
กำลังมื่นตา
อืม เอาไม้นี่กำลังเห็นพี่น้อง
นี่
ผลจุ่มหนึ่ง
เพเอก เฮ้ยเนาะ
มืออื่นมันจะยืนสาบลาบอยู่บ่
โอ้ยขอยก็ว่ายุ่นละ
มีสิทธิ์หลุ่นอยู่ได้นี่
ไม่ซิดรุ่นอยู่จ้า
เอาผลของข้าไล่เกิดไหมบ่านี่
โอ้ยแต่จังใดเนาะ หมูเขาเกิดจนลอย
อืมแต่ละป่าแต่ละไม้นี่เกิดบ่คือกันยังว่าพี่น้องเฮ็ดนั่น
แม่ เฮ็ดมันก็เลยบ่คือกันเนาะ
อืม ฝนมันตกบ่พร้อมกันเป็นละโงกเหลืองแค่
<laughs> ละโงกคือกัน
อืม ไม้นี่มันสิเป็นดอกแค่จังซี่ล่ะบางดอกก็ใหญ่ได้ล่ะตัวผุนเป็นดอกใหญ่
กันว่าแขะเนาะ
อืมไม้ถนัดกสิมานแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ละโงก
มันนะ
โงกขาวบ่บัดนี้
ขาวจ้า
เกิดออมโพ่นเลยพี่น้อง ดอกนี้ยายเกดเห็นอยู่บ่นี่นี่เด้ยางงามนี่
บอกเขายางมาเลย <laughs> แน่มาผี
นี่เด้
โอ้
ละโงกขาวตัวนี้
โอ้ งโอ้
น่าลมซ้ำเอาเลย
เขา อันนี้เพิ่น
ออกในโพ่นปันเฮ็ดไข่บาดนี่
เฮ็ดเด้นี่ แมน
เป็นเห็ดละโงกขาว
อ้อมโพ่นเลยเด้อพี่น้อง โอ้ยจะมา อยากกินดินเอาเอาหล่อเท่เนาะ
ไข่อยู่ตัวละเลาะไม้ป่าบ้านน้องเมฆป่าบนกับมันอยู่เนาะ
แมนจ้า
สุเทือบ่บ่เลาะจากเทือป่าบนนี่ มีแต่ลงป่าย่างหน้าพี่น้อง
ใส่วับวับลงไป
จุ่มนึง อืม
อุ้ย
อีกจุ่มนึง
อีกทางพี่อีก ไข่หนึ่ง
ไข่หนึ่ง
แม่นนี่เนาะ
แมน
นั่น
อืม เอ้ยมาไม้ป่าบ้านน้องเมฆเสานี่เขาท่าเนาะยายเกด
จะอ่อนบ่จ้า
สะออนแล้วพี่น้องบานี่เบิ่งแน่สากลากเลย
เอ้
พอน้ำเพิ่นแล้วพี่น้องหมู่ใหญ่บานี่
ย
ว่าแล้วที่ของเฮามันสิมีหยังวะ เอาลุยบานี่ยายเกด
เดี๋ยวแน่ข่อยขอแน่ขอบ้าน
ลุยบานี่
เฮ็ดบ่พ่อใหญ่บ่เป็นสามสิบอยู่บ่
เขาท่าอยู่ สามสิบอยู่หรอก
เออ
อืม
เออ
ละโงกเหลืองห่มสะแบงเพิ่นสิจุ่มบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
แม่น
ถ้าเพิ่นเกิดหลายถ้าเพิ่นเกิดดำดอกสองดอกนี่สิจุ่มใหญ่
จุ่มใหญ่อีหลีกันแบบนี้
อืม ถ้าเป็นน้ำปลาย่างหน้าเพิ่นสิจุ่มใหญ่เด้
อยู่แม่นอยู่
เฮ็ดละโงกซุ่มนี่ ฮะ
เห็นลงงูขาวเห็นบ่เขาเก็บเนาะ
แม่น
เรากำปั่นอุ้ยบ่ใหญ่กับทางต่อพ่อใหญ่
ได้เก็บแล้วเนาะ
พอได้เก็บแล้วนะ
โอ้มือ
เบ้ย
พี่น้องเอ้ย เอา
เอาท่านี้กันจ้ากำลังมื่นตาเลยนี่ เขาว่ากำลังออกจากผาดสลายเนาะ
อืมกำลังออกจากกระอ้อม
โอ้
นี่ล่ะกำลังงามโอ้
แมน
โอ้ยสากหลากเลย
เฮ้ ย
ไปกินไป
ไป ยาวๆน้ำกันเลยจ้า
โอ้ โอ้ยบ่คิดว่าสิมานเด้อพี่น้องเสานี่
แมน
มีภารกิจพี่น้องก็เลยอยู่ ไอ้ปลาน้องเมกมื้อนี่
แมนจ้ะ
บังเอิญหมานซ้ำบานี่
<laughs>
ทั้งเฮ็ดกอทั้งเฮ็ดละโงก
เห็ดกอห่มหนึ่งก็จนเครื่องตาเนาะ
อืม เกือบเต็มตาเฮ็ดกอโฮมเดียว
อืม
หาสุดยอดละโงกเหลืองละโงกขาวกับหมานพี่น้องเก่านี่ สักจูม
สองจ้ะแต่ว่าเฮ็ดผงล้างแตกเป็นเงาเลยสิ
เพิ่นเกิดน้ำกันเนาะ
แมน
เอาหมานเลยล่ะพี่น้องมานี่สองจูมสวยๆเลยพี่น้องบานนี้หมานแล้วละโงกบานนี้
เฮ้ ย
ยางตำยางตำเลยพี่น้องบานนี้
ไม้เพิ่นคุ้นเคยเด้
อืมไม้ถนัดเด้แดงหลังแตกเพิ่นกำลังขึ้นใหม่พี่น้องเป็นจูมจี
แมน พี่อีกจ้ะ นั่น ว้าต้องมีหมูแม่เห็ดละโงกเนาะ
อืมบานเนาะ
บานจ้า
โงกขาวพี่น้องบาน
บ่ลงไปเบิ่งในหัน
บ่แม่นละโงก พอเฮ็ดแดง
ตัวละมวนนะเพิ่นพอเห็ดละโงก
หืมงามเลย
โอ้จักดอก
อืมแดงหนาดอกเดียวแต่ว่างาม
อ๋อ
อืมสีจังสีแนมเห็นเร็วน้ำเพิ่นอยู่พี่น้องนี่
อุ้ยสี สีคลาสสิก แม่นบ่ไปตองเพิ่น
อ๋อเฮ็ดทานก็เกิดบานนี่อุ้ย
บื้ ยขา
กำลังเกิดใหม่ได้นี่
แม่นสีข้างสี
ท่านเกิดบานมาเนี่ย บานใส่ได้อยู่ ได้บ่ดอกนี่
ได้ ยังแทะเพิ่น นี่จ้ะ
นี่เกล็ดเหลืองเหลืองนี่เบิ้งเบิ้ง
อุ้ย นี่จักดอกเนาะ โอ้ สามดอกจ้า
โอ้สามดอกอยู่ตัวละ
ปกติสิมูใหญ่
อืม
เดี๋ยวจ้ะ
เอาลุยเลย หมูใหญ่หมูหน่อยบ่ตีดอก
ว่าจะได้จีบ
อืม ถือว่าได้จีมกว่าทุกมืออยู่เด้อมื้อนี้
แมน
ทั้งขาวทั้งเหลือง
โอ้ ไม้เจ้าของอันนี้เนาะ
อืมไม้ถนัด มาตำเอาผึ่งขมขาไล่พี่น้องมาเนี่ย
โอ้ยขา พูด
อืม ถ้าได้มาประจำบ่ได้บานเด้อพี่น้อง
น่าน แมนพี่อีกจ้า
นี่บ่ค่อยได้มา ไปแต่ป่าสังหอมให้อยู่มากกับมันอยู่เนาะ
ว่าจะได้จะได้อยู่แถวนี้ได้ปะนี่
อืม
เห็นบ่
ป่าแถบนี้เกิดแล้วพี่น้อง
นี่
หมายที่เคยได้เคยหมานเกิดแล้วบานนี้
เกิดเทิงแท้
โอ้หกแห้ง
พี่
เอา
พี่เอาพี่
กล่องบ่เห็นนำ
เห็นไป
เอาเลย โอ้มีแต่
เห็ดเด้นี่
ดอกงามๆอืม
พี่ อืมอืมนอนถาเลย
โอ้
ถาเฮิงไรบ่มา
<laughs> ถาจนบานเนาะ
เห็น
ดอกนึง
เออ
ขมขาลาย พี่น้องมองเขาเอาแตกซะอยู่พุ่น แสดงว่าฝ้าวแห้งเลยนี่
เปล่าจน
เออเอาเฮ็ดหรือเตะเฮ็ดหลุมไปเลยถ้าอยู่บ่เหยียบเนาะ
แม่น
เตะซื่อๆ
โอ้ยใครอยู่ดอกเตเขาเห็น
เฮ็ดหยังจะเก็บนาหวาน
เฮ็ดนาหวานจ้ะ
อ้าวคือจูมงามแท้
จุ่มงามที
ไงพี่น้องแต่ละจูม้นาหวาน
โอ ยเฮ็ดนาหวานจ้ะ
ตัวนี้ก็นาแห้ง อ่ะพี่น้องถ้าไม้ถนัดมันก็สิเป็นอย่างสี่ละพี่น้องความหมานนั่น จูน ตัวนี้หล่นตาเลยพี่น้อง
ตานี่เฮ็ดละโงกกับเฮ็ดกอเฮ็ดกอปะจักกี่ดอกได้ในนี่มิแต่เฮ็ดละโงก
อืม เกือบเต็มตาเนาะ
แม่น
ละโงกได้หลายเติบเด้อพี่น้องมื้อนี้ ถ้าไม้ถนัดเกิดเต็มทีนี่บ้าน้อยยายเกต
พร้อมเลยแล้วค่ะ
ละโงกนี่ว่าคักคู่มืออยู่เนาะ
แม่น
อ่ะก็คอยรอรุ่นพี่น้องคาดว่าสิเริ่มแล้วล่ะ สองจูมพี่น้อง เป็นสัญญาณที่ดีเด้อพี่น้องนี่
อืม แมน
ดีถึงดีมากเลยล่ะ
โอ้ยดีสุดๆ
อืม ปลาถนัดเริ่มเกิดเจ๊เกตแนมไปเป็นเรื่องๆอยู่บุ เฮ็ดละโงกได้นั่น
ไปขีมไป
<laughs> กำลังพักกันนั่งพักพี่น้องผมลุกขึ้นแนมไปเป็นเรื่องๆอยู่บ้านี่
เอาไปเรียน
โอ้ เพิ่นเกิดเป็นแปลนเลยบ้านี่
เป็นสิมัน
อืม แน่พี่น้องโอ้
โอ้ยขอยว่าใช่
เสียแต่ฝนตกโดนเพิ่นเนาะ
แมนโอ้ย
สีเพิ่นก็เลยมองแน่พี่น้อง ดินกระเด็นใส่เพิ่น
มีดเอิ้นเสียมวัดเอออันสอนว่าที่เอามาอันกวดเฮ็ดพอเด่น
ขวดเฮ็ดพอ
กำลังสิเศร้ามีแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม ไอ้ขวดเฮ็ดละโงกสามบาท
<laughs> เอาไปเหลี่ยม
โอ้
บาสิหมานเนาะ
มาสิหมานหมานเด้อพี่น้องมื้อนี้หมานเร็วซ้ำ ตอนนี้สามโมงเช้าเต็มเบิดทั้งสองกระตาล่ะ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดละโงกซ้ำมื้อนี้
จ้า แมน
เห็ดละโงกกับเห็ดกอพี่น้องเมืองแน่ดอกบานเพิ่น
อันนี้ที่เอาเพิ่นไปอยู่เด้นี่ไปใส่ย่างหน้าเขาเนาะสปอร์เพนโลนเหรอเด้อจ้ะนี่
อืม นะเพิ่นอยู่ในดินก็มีแล้วล่ะ
แมน
หมองไหนเพิ่นเคยเกิดเพิ่นก็เกิดคือเก่าล่ะพี่น้องเห็ดละโงก นะพี่น้องสมควรแก่เวลาเสร็จได้เดินทางกลับเด้อพี่น้องบ้านนี้ มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานพี่น้องเป็นหมายถนัดป่าถนัดน้อยยายเกต
โอ้ยพี่น้องดื้อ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 
หมานโพดโพเลยพี่น้อง <laughs> เต็มสองกระตาพี่น้องมึงแน่
ตานี่สิเห็นละโงกเด้อจ้า
นี่ตานี่เป็นละโงกเด้อพี่น้องนี่ละโงกล้วนๆเลยตานี่ มึงแน่
เห็ดกออยู่ลางบ่จักกี่ดอก
อืมเห็ดกอมีบอกกี่ดอกส่วนตัวนี้ก็สิเป็นเห็ดกอละพี่น้องหลายแห้ง
เห็ดกอเห็ดหลังแหล่หลายเห็ดกอ
อืมก็สิเป็นเห็ดแดงหนาแน่เนาะ
พ่นนั่น แม่นจ้ะ
แดงหนาแน่เห็ดกอแน่แล้วก็เป็นเห็ดผึ่งขมขาลายแน่
เฮ้ย
เห็ดหนาแหล่ลังแหล่
เป็นจังไดพ่อใหญ่เหลี่ยมคักบ่
คักแห้งมือนี่
<laughs>
เอา เป็นไม้ถนัดและก็เป็นครั้งแรกของปีพี่น้องที่พากันหาปลาบ้านหนองเมกไม้บนเนาะ
แม่นจ้ะ
ไม้ปลาบนส่วนมากก็สิลงแต่ปลาย่างหน้าพี่น้อง ออกจากปลาย่างหน้าแล้วก็ที่พากันไปบ้านสังหอม
เฮ้ย วันนี้ดอกวันนี้
มื้อนี้ก็ มื้อนี้พากันตัดสินใจหาปลาบนพี่น้องเพราะว่ามีภารกิจ ถ้าไปไม้ไกลก็สิกลับมาบ้านสวยเนาะ
บ่ทันแม่นจ้ะ
กลับมาบ้านบ่ทัน มีภารกิจต้องเฮ็ดพี่น้อง ก็เลยอยู่ป่าหนองเมกเสียงเบิงว่าได้ก็เอา บ่ได้ก็ถือว่าบ่บ่หมานเนาะ
แม่น
บังเอิญเกินคาด
บังเอิญ บังเอิญหมานพี่น้อง
เกินคาดพี่น้องปุ้ยขากแห้ง ละโงกนี่เป็นรอบแรกของปีที่ได้หลายเนาะเต็มกระตาเลยพี่น้อง
เบิด แม่นจ้ะโอ้ก็ไม้ข่อยถนัดไม้ข่อยเคยเอาได้ฟอนใส่เนาะ
อืมเป็นไม้ถนัดยางใส่โฮมไหนก็คือจังไข่อยู่พี่น้องวังหันวัดสิพักกันนั่งผักแนมไปกันยังสากลากอยู่ละโงก บัดสีหมานพี่น้องเอ้ย เอาสุดยอดเลยพี่น้องเท่านี้ หลังจากนี้ก็สิแม่นพักกันเดินทางกลับบ้านล่ะพี่น้องรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องถ้าบ่มีภารกิจก็สิเอามาสามกระตาอยู่พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่ามีภารกิจต้องไปเนาะ
โอ้ยสำนี่มันสุดยอดเราได้พ่อใหญ่
ก็เลยเอามาสองกระตา สรุปแล้วเต็มสองกระตาพี่น้องป่านนี้บ่ทันได้ไปทัวร์เด้อพี่น้องนี่
แมน ว่าไง
เอาเอฟ ซี พี่น้อง ป่าบนบ้านหนองเม็กเกิดแล้วพี่น้อง
เธอเทิงแล้ว
เถิดเทิงแล้วก็แล้วแต่ผู้สิได้สิมานเด้อพี่น้องเพิ่นก็เกิดคือเก่าล่ะเพิ่นเกิดบางหมบางไม้เนาะ
แมนจ้า
แต่ว่าละโงกนี่ผิดปกติอยู่ตรงที่ว่า พ่อทุกหม่อง
พ่อทุกคมที่เฮาเคยเจ็บ
คมที่เคยเกิดเนาะ
แมน
พ่อทุกคมพี่น้อง เอาคอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้องมีเด็ดแท้พี่น้องหลังจากเอายอดได้ยอดหมานให้พี่น้องรับชมกันสิแม่นเดินทางกลับบ้านล่ะพี่น้องมื้อนี้ถึงใจยายเกดคักแห้งมื้อนี้
บ่กลับกับบ่มีแนวใส่พ่อใหญ่
คันบ่มีภารกิจเอามาสามกระตาเนาะ
โอ้ย
คิดว่าเต็มคิดว่าเต็มทั้งสามกระตาพี่น้อง
เต็มเต็มจ้า
เพราะว่ายางใส่ไม้ใดเคยใดเคยหมานก็ถือว่าพออยู่
แค่สินางพักผ่อนซื่อๆกันยังมีเห็ดพี่น้อง
โอ้คักยังเนาะ
คักคัก
คันไม้ถนัดกันสิเป็นอย่างสี่ล่ะพี่น้องวังหันเพิ่นบ่ทันเกิดพี่น้องไม้ถนัดเพิ่นเกิดอยู่เกิดนิดนิดน้อยๆ
แมน
เกิดบ่ทั่วปานใดแต่ว่ารอบนี้ถือว่าผิดปกติอยู่เฮ็ดละโงกนี่
เพชรอยู่จ้า
เห็นถูกไม้อยู่อ่ะก็คอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพอกันไหม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องกลับบ้านก่อนบัดนี้มีภารกิจต้องไป ทำเนาะ
จ้า
อ่ะกลับบ้านก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ